สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวินัยจวนสางนะครับ ทีมงานของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ วันนี้นะครับก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ตอนนี้อยู่กลางทุ่งนานะ เอ่อข้าว ชูช่อ เหลืองเป็นทองเลยสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าของนานะครับ ว่านาพื้นเนี้ย เดิมทีมีปัญหาอะไรนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับ
ค่ะบัวผันปิ้งกระจายค่ะ อยู่หมู่บ้านหมู่บ้านไผ่หลวงอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ
อยู่ทำทำนามานานยังครับเนี่ย
ทำนามานานแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ก็ได้ทราบว่านาพื้นเนี้ยเดิมทีเนี่ย ตอนที่ใช้ตั้งตั้งแต่เล็กขึ้นมามันมีปัญหาอะไรลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มีปัญหาเรื่องเชื้อเชื้อราค่ะ เชื้อราแล้วก็เพลี้ยค่ะ
มันเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
แล้วก็เพี้ยเพี้ยมาพอดีเลย
เพลี้ยมาพอดี
แก้ไม่หาย
จ้ะแก้ไม่หาย
แก้ไม่ได้เลยตอนนั้น
แก้ไม่ได้ตอนนั้นก็เลย
ได้มาเจอกับ
คุณเอ่อมาเจอกับพี่วินัยเนี่ยค่ะ เขาแนะนำให้มาใช้ ของบริษัทนี้
นุชฟลายสูตรสองเนี่ยนะ
นุชฟอร์ไลฟ์นุชสอง
ก็ทีแรกเลยเนี่ยเชื่อไหม
ทีแรกไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อนะแต่อยาก
ไม่เชื่อ แต่ก็ลองอยากลอง
จะลองดู อยากลองดูใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้ได้เอามาใช้แล้วเนี่ยครั้งครั้งแรกเรามาใช้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นยังไง
ครั้งแรกเลยนะ มันเป็นมากไง ฉีดไปแล้วยังไม่ ไม่ไม่ได้ผล พอครั้งที่สองไม่ใช่ครั้งที่สองแล้วพวกเชื้อราพวกเพลี้ยจะอยู่หยุดเลย
หยุดเลยเหรอ
หยุดเลยค่ะ
แล้วข้าวออกเสมอดีไหม
ข้าวออกเสมอดี
ออกพรึบเสมออย่างนี้เลยนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วถ้าข้าวออกเสมออย่างเงี้ยดีไหม เวลาเราเก็บเกี่ยวไปขาย
ดีค่ะ ค่ะ
มันก็สุกพร้อมกันหมดเลย
จ้ะมันสุกพร้อมกัน
เนาะข้าว
เหลืองเสมอกันหมดเนี่ย แถวเนี่ย
เสมอทั้งทั้งพื้นเลยใช่ไหมครับ
จ้ะเสมอทั้งพื้น
ได้ทราบข่าวว่าพื้นโน้นเป็นไงหว่านก่อน
จ้ะหว่านก่อน
เหรอหลายวันไหม
ก็ประมาณเกือบสิบวัน
เนาะแต่ทันกันหมดเลย
เขาก็ อาจจะเกี่ยวเขียวหน่อยนะ
เหรอ
ของเราก็จะเหลืองกว่าเขาหน่อย
เหลืองกว่าด้วยแสดงว่าเกี่ยวก่อนกำหนด
เหลืองกว่า เกี่ยวก่อนกำหนดประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
เนาะ ครับ
ค่ะ
แล้วพี่บัวผันคิดว่าสินค้าตัวนี้มันแพงไหม
คิดว่าเหรอ ถ้าได้ผลไม่แพงค่ะ
นะตอนนี้นะ
จ้ะไม่แพง
ไม่แพงเนาะ
ค่ะ ไม่แพง
แล้วแล้ววิธีการใช้ใช้ยังไงครับ
ก็ใช้ น้ำผสมน้ำห้าซีซีค่ะ ต่อน้ำหนึ่งถัง
ห้าซีซีเนี่ยนะนิดเดียวนี่นะ
จ้ะนิดเดียวค่ะ
แล้วฉีดพ่นไปทั่วพื้นเลย
ตัวพื้นเลย
ทีแรกมั่นใจไหม
ไม่เชื่อค่ะ
<laughs> มันน้อยไปใช่ไหม
ไม่ มัน มันนิดเดียวค่ะมันไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้ที่มันจะ
<laughs> มันไม่น่าเป็นไปได้นะ
ของนิดเดียวจะได้ทั้ง ได้ได้ประโยชน์ดีอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับเพราะนุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆนั่นเองนะฮะดีใจไหมตอนนี้
จ้ะ ดีใจค่ะ
แล้วแล้วประหยัดปุ๋ยไหมพื้นเนี้ย
ประหยัดจ้ะประหยัดปุ๋ย
ลดค่าปุ๋ย
ลดค่าปุ๋ย
พวกพวกเชื้อราพวกเพลี้ยมันก็หยุดไปด้วย
หยุดไปด้วยค่ะ
ฮะ แล้วเห็นว่ามันมีอยู่ที่ใช่ไหมที่ว่าแก้ไม่ได้
จ้ะ
เอาไม่ทัน
แก้ไม่ได้เอาไม่ทัน
ทีแรกจะขอดูไม่ยอมให้มาดูเลยนาพื้นเนี่ย
ไม่ให้ไม่ให้ดูเลย
เป็นเพราะอะไรลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
แบบอายค่ะ <laughs> อายแบบทำนายังไงเนี่ยทุกปีเคยโอ้โหให้ไหลเลยนะแต่มาชุดเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้
<laughs> เหรอ ไม่ยอมให้มาดูเลย
ไม่ยอมไม่ดู
เหรอ
ค่ะ
แล้วนึกยังไงที่ว่า บาชุหลังบอกชวนให้มาดูนี่นึกยังไง
แบบ นึกจะอวดดูมั่งว่ะ
<laughs> นึกนึกจะอวดดูมั่ง
<laughs> นึกจะอวดดูมั่งว่าโอ้โหใช้อันนี้แล้วดีจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อพี่บัวผันมีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะฮะที่ชมรายการอยู่ทั่วประเทศนี้อยากแนะนำกันไหม
ค่ะ ขอให้ใช้สินค้านี่ค่ะเป็นเป็นแบบว่า ได้ ใช้อย่างเดียวคุ้มไปตลอดค่ะถ้าใช้แล้วรวยค่ะของค่ะ
ใช้แล้วรวยด้วย
นุชโปรไลท์ค่ะ
ครับผมนี่แหละครับสินค้าของนุชฟอร์ไลท์นะฮะสูตรสองนะครับคือหนังม้วนจบนะครับนุชฟอร์ไลท์ของเราของเรามีสูตรหนึ่งอีกคือสูตรแรกเร่ง แตกรากแตกกอให้โตนะครับแต่หลังจากที่ข้าวตั้งท้องแล้วใช้ตัวนี้
ค่ะ
มันก็ดีอย่างนี้เลย
ค่ะดีอย่างนี้เลย
ครับผม
ดีดีอย่างของพี่บัวผันเนี่ยนะ
จ้ะ
ดีแบบนี้สวยเป็นทองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ